มะลิหอม งามพร้อมวัฒนธรรมเลิศล้ำความสามัคคีเกษตรอินทรีย์
บ้านม่วงน้อยหมู่3ไปทำงานอิสราเอล25 คนนะครับยังไม่ยอมกลับนะครับเยาวชนนะครับ
ครับและตามติดด้วย ขบวนรถปราสาทรถนะครับซึ่งด้านหน้ารถเป็นช้าง
พบรำและนางสาววรรณภาแสงอรุณ กระทงสวยงามนะครับ
อันนี้เป็นนางนพมาศนะครับ
นางนพมาศครับผม
ข้างหลังนี่นางนพมาศตัวจริงนะครับที่เดินกันอยู่
ครับ
ข้างบนนี่ยังไม่ใช่
ขบวนแฟนซีนะครับผู้ถือป้ายนางสาวขัตติยานพพิบูล
ไหลผมสีสันสวยงามนะครับ
เป็น ต้อนรับคริสต์มาสนะครับผม ขบวนรณรงค์นะครับผู้ถือป้ายนางสาววิรัญชนาศรีละออง
ยุงเดินจนผอมแล้วเนี่ย
รณรงค์ ยุงลายนะครับ ไข้เลือดออกนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าเป็นทีมงานของอสม.นะครับ
ดูแลกันนะ
ตามมานะครับขบวนสะขุดมักมวลพันวาครับขอเสียงต้อนรับสะขุดมักมวลนะครับ
อันนี้
มาแล้ว
ผอ.เชียร์ออกหน้าออกตาเลยนะครับ ไม่เป็นตำบลที่ผมรับผิดชอบด้วยท่านผอ.เอาให้เต็มที่เลยนะครับ
ครับมาแล้วครับขบวนสุดท้ายจากตำบลสะขุดพันวาขบวนสะขุดมักมวลพันวานะครับ ครับโดยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเทศบาลตำบลสะขุดนะครับวันนี้นำมาโดยท่านนายกวินัยพรหมสุรินทร์ นายกเทศมนตรีตำบลสะขุดนะครับนายประกอบผู้สวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีตำบลสะขุดนายพรหมเทพไม้บิดารองนายกเทศมนตรีตำบลสะขุดนางธนพรจันทบูรณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลสะขุดนางสายฝนยิงรำที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลสะขุดครับ ปลัดเทศบาลตำบลสะขุดนางสาวเบญจมาศเกียรติทรงแสงนะครับปลัดเทศบาลตำบลสะขุดจำนวนหมู่บ้านและครัวเรือนนะครับ11หมู่บ้าน 1,661 ครัวเรือนครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ
ครับส่วนปลัดประจำตำบลนะครับนายนาฏศิลป์แสนเสริมครับ
ครับผม
ต้องรีบประกาศบอกไอ้กรรมการไว้หน่อยนะจะได้รู้
กระบวนสุดท้าย
ว่างานนี้ปลัดนาฏศิลป์มาเพื่ออันนี้แหละนะครับ
นะครับ ครับมาแล้วครับป้ายผู้ถือป้ายเทศบาลตำบลสะขุดนะครับ ป้ายเทศบาลตำบลสระขุดผู้ถือนะครับนายชนการอัญชนะ และนางสาวสิริการทัพทิมกลางนะครับ มาพร้อมกับคำขวัญตำบลสระขุดนะครับสระขุดเขตลำพังซู ถิ่นตำนานคูเท้าเต่าร่ำรวยข้าวมะลิหอม งามพร้อมวัฒนธรรมเลิศล้ำความสามัคคีเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนนะครับ
ท่านนายก
นะครับผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับ นายธีรศักดิ์ชีลำและนางสาววชิรยาเลิศยโสครับครับท่านนายกวินัยเดินนำหน้านะครับ
ป้ายข้างหลังไม่ต้องอ่านนะครับ
ครับไปเทศบาลตำบลสระขุดนะครับนายชนะการอัญชนะนางสาวสิริการทัพทิมกลางนะครับ สวยหล่อทั้งคู่นะครับพานพุ่มเงินพุ่มทองนายธีรศักดิ์ชีลำและนางสาววชิรยาเลิศยโส ครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนายวิรยุทธ์น้อยอาสา และนางสาวณัฐธิยาเดชบุญนะครับป้ายคำขวัญตำบลสระขุดผู้ถือป้ายนะครับ นางสาวเกษราบุญกลางนางสาวชดาพรพวงศรี นางสาวน้ำหมอกยางน้ำอินนางสาวกิติยพรกงพลีนางสาวสุพรรณิกาลายสุขังและนางสาวพัทธิดา โอปันนะครับ คำขวัญตำบลสระขุดนะครับอีกครั้งนะครับสระขุดเขตลำพังซูถิ่นตำนานโคเท้าเต่ารับรวยข้าวมะลิหอมงามพร้อมวัฒนธรรมเลิศล้ำความสามัคคีเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนครับผม
ตอนนี้ขบวนกลองยาวกำลังเคลื่อนมาช้าๆนะครับ
ครับขบวนกองยาวนะครับกำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ โดยมี นางถือป้ายนะครับถือป้ายกองยาวนะครับนางสาวยุวดีใยรำนะครับ
เป็นนางสาวป้าย
ครับ <laughs> นางสาวยุวดีนะครับเป็นนางสาวป้ายนะครับ
ครับ
นะครับ วันนี้เรามีนางกระทงอันหนึ่งแล้วนางกระทงก็มีนะครับ
ครับนางกระทงก็มีแล้วเคลื่อนมาเลยลูกเคลื่อนมาเลย
เลื่อนมาเลยครับขบวนกลองยาวนะครับผู้ถือป้ายกลองยาวนางสาวยุวดีใยรำนะครับ
ครับ
และก็ตามด้วยขบวนนางรำขบวนรำจาก ตำบลสะขุดนะครับ โดยคณะ เมืองอิงพัฒนา นะครับคณะกองยาวนะครับ
มาในชุดแต่งกายผ้าฝ้ายนะครับเสื้อแขนกระบอก สีเงินเหลืองนะครับ มีสบายคาด กันทุกคน พร้อมกับรอยยิ้มที่กำลังจะยิ้มให้ดูชมตอนนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมขบวนสุดท้ายด้วยนะครับ
ครับผมสะขุดมักมวนพันมา
ก็ไม่ทราบว่าจะมี ช่วงการเดินอีกไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ ลำเดินมาหน้าหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ากรรมการ ท่านสายตาไม่ค่อยดี โดยเฉพาะท่านเหลือม ครับ ท่านเพนด้วยแหละ <laughs> อันนี้ก็คือในส่วนของขบวนสุดท้ายนะครับของท่านนายกวินัยนะครับของท่านกำนันจรัญพรหมสุขล้ำนะครับ อยู่บ้านดงสำราญ บ้านม่วงน้อยหมู่3ไปทำงานอิสราเอล25 คนนะครับยังไม่ยอมกลับนะครับ ผมก็พยายามไกล่เกลี่ยแต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะครับก็เป็นห่วงไปดูแลกันอยู่นะครับ
ครับสำหรับนางรำนะครับแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์นะครับ และบทเพลงที่ใช้ในการรำคือเพลงสุดพระแนนและเพลงโพไทยนะครับ
ครับ เป็นการผสมของนางรำหลากหลายอายุนะครับเป็นการผสมกลมกลืนกัน ตั้งแต่เยาวชนนะครับจนถึงเยาวชนนะครับ ชุดสุดท้ายแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพบันทึกภาพก็บันทึกไว้นะครับ ก็เป็นตำบลที่อยู่ไกลสุดนะครับติดพุทธไทยสงฆ์ นี่เป็นขบวนสุดท้ายนะครับท่านนายกไปซื้อรองเท้าให้ไม่ทันนะครับ รองเท้าก็เลยได้หลากล้วนบ้างแต่ก็ไม่ว่ากัน ผมนี่จะสังเกตตั้งแต่รองเท้าของทุกคนนะครับ กรรมการผมติดใจ เพราะว่าเป็นตำบลผมรับผิดชอบ
ครับและตามปิดด้วย ขบวนรถปราสาทรถนะครับ ซึ่งด้านหน้ารถเป็นช้างสามเสียนหรือช้างเอราวัณ นะครับและช้างน้อยอีก2ตัวนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการทำความดีและสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ นะครับ สำหรับเทพีปลาไหลที่อยู่บนรถของขบวนตำบลสระขุดนะครับ คือนางสาวสรารัตน์ศรีสว่างจิต หรือน้องพลอยอายุ 21 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ครับ ครับสำหรับขบวนรถนะครับในก็มี ช้างสามเสียนมีช้างเป็นสัญลักษณ์ของการทำความดีนะครับ นอกจากนั้นในตำบลสระขุดนะครับยังมีสนามพายชุมพลสเตเดียมนะครับซึ่งเป็นสนามหญ้าจริงแห่งเดียวในเขตอำเภอชุมพลบุรี ที่มีมาตรฐานและใหญ่เป็นสนามที่ดีที่สุดในเขตอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ต่อมานะครับเป็นขบวนรถวิถีนะครับด้านหน้ารถประกอบด้วยอุโมงค์พืชผักนะครับเช่นมีไซมีอีจู้นะครับ ตอนท้ายของรถนะครับยังมีบ้านเรือนไม้ไผ่โบราณแล้วก็มีหมู่บ้านที่ปลูก หม่อนเลี้ยงไหมนะครับปัจจุบัน นะครับตำบลสาขุดมีบ้านที่ทอผ้าไหมอยู่ก็คือบ้านเคียนบนหมู่ที่6นะครับซึ่งเคยส่งประกวดผ้าไหมและได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด นะครับ
ผมเห็นสาวหลอกอีกแล้ว ผมโดนสาวหลอกอีกแล้วท่าน
ครับผม <laughs> มีสาวหลอกอยู่ข้างบนด้วยนะครับ
มีสาวหลอกด้วย
แม่นบ้านเคียนบนวะนะบ้านเคียนบนก็รู้สึกจะเป็นบ้านผมบ้านแม่เฒ่าผมนั่นน่ะ
ไอ้ยะ
<laughs> รู้สึกว่าบ้านเคียนบนเนี่ยเป็นบ้านแม่เฒ่าผมแล้วนี่โอ้ผมมีผ้าไหมระดับชนะเลิศระดับจังหวัดนะครับ
ครับ
ต่อไปขบวนรณรงค์นะครับประเพณีสงกรานต์นะครับผู้ถือป้ายนางสาวนาริศลา โคตินะครับโอ้ เอาสารมาทั้งทีเนี่ยมันมา มีประเพณีเข้าพรรษานะครับ ผู้ถือป้ายนางสาวฉันทนาสงครามยอดยิ่ง ครับประเพณีเข้าพรรษานะครับ ส่วน นางพรรษานะครับ นางพรรษานางเทียน
นางเทียนนางเทียน
กุณทลาดีลำและเด็กหญิงจุฑามณีพุ่มศรีดา นางสาวกุณทลาดีลำกับเด็กหญิงจุฑามณีพุ่มศรีดานะครับหมู่4ตำบลสระขุด นะครับ
อันนี้จากบ้านตั้งใจนะครับ
จำนาบ่ได้นะลูกศิษย์เจ้าของ <laughs> ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์โรงเรียนบ้านตั้งใจนะครับ
ครับ
ผู้ใด ใช้เราแนมหาเมเฒ่าบ่เห็นมีมายางแล้วเมเฒ่าข่อยมายางมันเขาบ่ได้บ่มาบ่ <laughs> บ้านตั้งใจโดยท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่น้อยนะครับผู้ใหญ่รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับท่านนาวินหอมหวนครับ
ครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใหม่
มาคุมขบวน
คุณผู้ชมคงจะโค้งสุดท้าย
ขบวนเอียงอะไร <laughs> ขบวนเหตุเทียนภาษา
ก็ตั้งแต่เช้า
ครับ
นะครับ
มาเป็นขบวน
ต่อไปขบวนลอยกระทงนะครับผู้ถือป้ายนางสาวฉันทนันสงครามยอดยิ่งนะครับ
ลอยกระทง
และสำหรับ ในรถนะครับก็มีเทพีกระทงนะครับนางกระทง แมนบอหรือนางนพมาศเอาเทพีกระทงก็ได้เนาะ
นางนพมาศ นางนพมาศ
โดยเด็กหญิงจินดาราสมศรีนะครับบ้านดงสำราญตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปี 3โรงเรียนสะขุดดงสำราญวิทยาครับ
ครับ
ตอนนี้บอกมาได้ว่าคุณพ่อนายนันทภพ นายนันทภพสมศรีกับนางจิตราสมศรีนะครับนี่คุณพ่อกับคุณแม่คุณพ่อ
ครับ
มาเดินให้กำลังใจนะครับมาเดินถือกระทงด้วยนะครับ
มาให้กำลังใจลูกด้วยนะครับ
นะ
อันนี้ของท่านผอ.สุธีลาเนาะ รับผิดชอบนะครับ
ครับผม
ในส่วนโรงเรียนสกุลดงสำราญนะครับ
ต่อไปขบวนรณรงค์นะครับขบวนรณรงค์ผู้ถือป้ายนางสาว มนัชนกเศรษฐศรีนะครับนางสาวมนัชนกเศรษฐศรีนะครับขบวนรณรงค์ ไข้เลือดออกยุงลายนะครับ โอ้ผมมักขบวนสุดท้ายแท้นะพนแฟนซี่บ้านแค่นบนแท้ๆเด้อเนี่ยเบิ่งซ่องเนี่ย
ครับสำหรับในส่วนของขบวนรณรงค์นะครับก็จะมี5
เขา
ป
อาจจะสงสัยเด้อพิธีกรบอกแต่บ้านแค่นบนเนี่ย
ครับ
พิธีกรอยู่บ้านนั่น
ยังรู้จักอีกต่างหากใช่ไหม ตอนนี้งานกระทง
มากันทุกหมู่บ้านนะครับตั้งแต่บ้านตั้งใจบ้านสำโรงบ้านสาขุด นะครับบ้านอ้อเนี่ยมาหมดนะครับ
บ้านสายสนอง
นี่คือขบวนสุดท้ายนะครับของตำบลสาขุดนะครับ ขบวนสุดท้ายอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะรอ ร้อนหน่อยนะก็
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ร่วมกิจกรรมกันจนถึง วินาทีตอนนี้นะครับ อันนี้อสมจากบ้านตั้งใจนะครับเพิ่มขบวนโปรตีนนะครับขบวนแฟนซีผู้ถือป้ายนางสาว บันทิตายี่รำนะครับนางสาวบันทิตายี่รำนะครับ มาเด้อนะ ขบวนแฟนซีนะครับโดย ผู้ใดเนี่ย มา โดยท่านสายฝนดงไทยสงฆ์อยู่นาโมโอ้ และทีมงานจาก บ้านแคนบนนะโดยส่วนใหญ่ดูน่ารักบ้านแคนบนครับ
ส่วนใหญ่ท่านพอรู้จัก
ปิดท้ายขบวนแฟนซีด้วยท่านนายกวินัย